สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดนไกล อยู่กับช่องพลอยซิอุนพลายโค้กนะครับนี่ วันนี้มาสายหน่อยนะครับนี่ติดธุระนิดนึง ก็เลยมาสายหน่อย เออ สายยังไงก็มีของติดไม้ติดมือเหมือนเดิมนะครับ มีตุบตับตุบตับไหม น่าจะเงียบนะครับไม่มีปลายังปลายังไม่วิ่ง ยังนิ่งอยู่นั่งนิ่ง ปลาไม่ยังไม่เข้าออกนะครับ อากาศร้อนมากนะครับนี่ แบกแตงโมกับกล้วยแค่นิดเดียวก็หนักแล้วนะครับนี่ นึกว่าเบาๆที่ไหนได้ การเอางานอยู่ เล่นโคลนไหมนี่พี่ใหญ่ก็ไม่วาดหรอก มาดูครับมาดู เขาจะเล่นโคลนไหม โอ้ไม่วาดยืน รอจังก้าเลย พี่ใหญ่ เออ ไม่มี ไม่มีอาการครับไม่มี เป็นทราย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ดูถอยไป เฮ้ยเป็นไป ถอยไป ถอยเฮ้ยเป็นไป ถอยถอย เออเออ ถอย เฮ้ยเยอะ ถอยว่าถอย โอ้โห เออ ของฝากเล็กๆน้อยๆ หอมปากหอมคอ ลูกสองลูกสามลูก ติดไม้ติดมือมาให้ ดีกว่าไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับนี่ ของฝากของฝาก ติดไม้ติดมือ เออ กินน้ำครับล่องลอย กินน้ำนี่ ไม่ลงเล่นน้ำนะครับ อากาศเย็น ส่วนมากช้างจะไม่ชอบนะครับ ช่วงอากาศเย็นนี่ ไม่ชอบเลย อันนี้ ติดอะไรบ้างนี่ เปรี้ยเลย ติดอะไรไม่รู้นะครับ ว่าแน่นเปรี้ยเลย ด้านใน น้ำมี เข้าไปด้านใน ต้องเปลี่ยนหลักนะครับเปลี่ยนหลัก หญ้าด้านใน ดูครับอิ่มไม่อิ่มไม่รู้ หมดแล้วครับ แค่นี้เลย เออดูสายตาพี่ใหญ่ยังมองหามองตามอยู่ ดูท้องไม่วาดเออ อิ่มไม่อิ่มไม่รู้ แต่พออยู่ได้นะครับอยู่กับธรรมชาติ เปลี่ยนหลักก่อนนะครับ ทุ่ง ลาไปป่วยใส่กับแกหรือเปะ ลากบนสูงบน เออบน ทอด เราไม่ไล่ลงก็ไม่เล่นนะครับชูมามาบ้านมาหายากใหญ่ เอาตักสูงบนบน เจ้าอย่างกันนี่ บนสูงบน ฮะ สูงสอดบน บนเนาะสอด สูงบนบน เออบนสูงสอดบน ตักบน สูงบนสอด บนสอดบนเลยบน ตักบนสอด สอดเนาะ บนสอด ไหม ถอยจะบอกกี่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเบ็ดไป เฮ้ยมาวัดมา เฮ้ยมาวัดมาถอยมา เฮ้ย เฮ้ยขันมาไอ้พวกเราพี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ก็ลอยฮะไอ้ก็ลอยแซงจีกี่ มายึกไงได้วะนะ เฮ้ย ยะไอ้มึนเต้ได้ไหมนี่ ฮะ ฮะ เฮ้ย ว้า แล้วก็ไปป่วยก็พูดตัวใหม่นี่ เฮ้ย เอ้ยกูไงแต่มือมึงแกเหลือแกเป๊ะเว้ย บ้า เย้เนาะ ถ้าไม่ไล่ลงก็ไม่เล่นน้ำไม่อาบน้ำไม่เล่นโคลนเฮ้ย เฮ้ยก็มาเปลี่ยนไปได้หรือ ไม่ไม่ เฮ้ย ดูเชือก เฮ้ย วุ่นระเวียกันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เย้เนาะ เฮ้ย กามาตุนไหม เฮ้ย บ้า เฮ้ย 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 ไอ้ก็รอเกิมฮะ ฮะ ไอ้ก็รอจริง ฮะ เฮ้ย เอ้ยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย บ้าบ้า Thôi thôi ไอ้เจี๊ยตะลุดได้กี่ ไม่นวัด thôi เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในดงหญ้าเนาะ หาหลักผูกยากนะครับ ต้องหา หาต้นไม้ที่มันเหนียวๆนะครับนี่ พืชลมพืชล้มลุก ต้นไม้นี่หายากมาก หญ้าเยอะต้นไม้หาผูกยากครับ บางที่ ต้องหาที่ยึดเหนี่ยวดีๆนะครับนี่ นี่มูล แห้งเป็นบางที่แล้วนี่ เออ นี่เนาะ โอ้ ฮะ เฮ้ เฮ้ หญ้าเยอะเต็ม ไม้อะไรก็ไม่รู้นะก็ปักไว้นี่ ปักไม้อะไรไม่รู้ มีแต่ทรายนะครับนี่ตื้นขืน จะมีลึก ลึกเฉพาะริมนั้นริมตลิ่งฝั่งนู้นนะครับ ลึกแต่ไม่ท่วมหัวนะครับเป็นบางที่ เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องหญ้า เรื่องน้ำ อาหารการกินบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ นี่นะครับอาหารช้าง มายาลาบเป็นอาหารช้างนะครับ บางช่วงจังหวะเขาจะถอนกินรากนะครับนี่ ถอนกินรากด้วย เป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่ง ที่หากินไม่ได้ง่ายๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ ที่ชีวิตที่ยังคงอยู่และมีลมหายใจสืบชาติ สืบทอดวัฒนธรรม ชุมชนคนเลี้ยงช้างต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่าน